สวัสดีครับ วันนี้ไทเฮิร์นเดินทางนะครับ ลงจากเมืองมุนจะลงไปทางใต้ของ สิบหก เจ้าไทย เมืองมุนก็เป็นตำบลหนึ่งของอำเภอตวนสาวนะหรือว่าเมืองควายนะครับ แล้วก็จะผ่านไปที่เมืองตวนโจนะครับ หรือว่าเมืองมวย แล้วก็แทงโฟ son la นะครับ นคร son la เข้าเมืองไมเซินหรือว่าเมืองโมะ แล้วก็เยือนโจเมืองวาด แล้วถึงจะเป็น muong sang หรือว่าม็อกโจนะครับ เมืองนี้นั้นผมมีนัดที่บ้านขี้สูดนะครับ เป็นเทศกาลเจียงที่ลุงดึกและก็ป้าดัวนะครับ เชิญไว้เพื่อไปทานข้าวมื้อเย็นร่วมกันแบบญาติพี่น้องที่เคยไปมาหาสู่นะครับ วันนี้นั้นที่บ้านขี้สูดนั้นเตรียมอะไรไว้บ้างนะครับ เรามาดูกันว่าอาหารการกินที่เขาเตรียมไว้ต้อนรับผมกับลุงคำจิ้งแล้วก็เปาน้องเปาซึ่งมาจากเมืองมุนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างมาดูกันครับ
อันนี้อันนี้สังเนี่ย
อันนั้นน่ะเฮ็ดเห็นนุ่น
อ๋อ
เฮ็ดแล้วก็เมียน
อันนี้เฮ็ด
แต่ว่าเมียนเราก็แก้วเนาะมันนี่ใช่
เฮ็ด
มาฝึกตรงใต้เขานะ
เฮ็ดกับ
เฮ็ด
ก๋วยเตี๋ยว
ความไตเมียนละความเกี้ยว
อันนี้เรียกตัวนู
โอ้หนูหนูว่าเป็นบ้างเนาะตัวบาง
อันนี้นอวาน
นอวานนอวานเนาะเนาะไม่ไม่ไม่
หวานเจ้
เปา
มากินยังหวาน
มาแล้วได้กินตอนไหล
เจริญเจริญโคมเจริญโคมเพราะจะว่าน้ำโคม
ลุงเนาะ
มีอัน
ก้อนละก้อนละได้กินเนาะไหลชนิดละได้กิน
อันนี้มันยังคม
ดูนะครับพี่น้องคนไทยในเวียดนามนั้นดูร่ำรวยกันนะครับร่ำรวยน้ำใจนะครับก็คืออาหารการกินที่นำมาเสิร์ฟนั้นมีมากมายหลายรายการล้วนแล้วแต่ผลิตเองส่วนใหญ่นะครับหรือไม่ก็หามาจากป่านะครับวันนี้นั้นมีทั้งหมูนะครับที่เขาเลี้ยงไว้เองนะครับแล้วก็มีเป็ดมีไก่นะครับแล้วก็มียำเห็ดหูหนูดำนะครับแล้วก็มีถั่วลันเตาลวกนะครับมีหน่อไม้นะครับซึ่งเป็นเมนูที่ผมชอบมากหน่อไม้ที่นี่นั้นหวานนะครับจิ้มกับเต้าหู้ยี้นะครับก็อร่อยส่วนเหล้านั้นเจ้าภาพเขาใส่ถ้วยไว้นะครับเขาจะตักเสิร์ฟนะครับเป็นเหล้าดองโสมนะครับที่นี่นั้นวัฒนธรรมการกินนั้นค่อนข้างที่จะมีพิธีรีตองดูดีนะครับดูขลังอย่างเช่นก่อนกินนั้นเจ้าภาพก็จะกล่าวเชิญแขกที่มาร่วมว่ามีใครบ้างโดยเฉพาะแขกหลักๆที่เขาเชิญนะครับในนี้ก็คงเป็นผมกับลุงคำจิ้งนะครับซึ่งลุงคำจิ้งนั้นมาจากเมืองไลเขาเรียกอย่างนี้นะครับคนภาคกลางหรือว่าคนเมืองหลวงเก่าส่วนผมนั้น เมืองไทยนะครับจากประเทศไทยก็เขาก็จะเชิญนะครับหลังจากนั้นผู้อาวุโสท่านอื่นๆก็จะกล่าวขอบคุณนะครับแล้วก็เริ่มดื่มกินกันครับส่วนหลานๆเด็กๆนั้นก็จะนั่งอยู่ห่างไปนิดนึงก็กินอีกวงหนึ่งนะครับอันนี้ลุงดึกนะครับกับป้าดัวเจ้าภาพนะครับก็ มีพี่ชายลุงดึกอีกท่านหนึ่งก็คือลุงจวงนะครับซึ่งอาวุโสสุดนะครับ รองลงมาก็เป็นลุงคำจิ้งซึ่งไปกับผมก็จะเป็นคนกล่าวนะครับลองฟังดูครับว่าก่อนกินแล้วเขาพูดอะไรกันนะ
เจงดีไปเมอยุข่าวยุขันเนอะ
ความมา ความแต่สางเนอะ สกวานี่เราก็แปลว่านุ่มหน้าแล้วก็แบบประตูประตูก็เลยจะจะว่าหมดปีละสิบสองเบือน หมดเบือนสามสิบมือ
เออ
เริ่มเม็ดปีหายไว้เอามือปีดี
เออ
ใส่ซาตกมือเปียงใส่เปียงตกมือลุ้ม ยันเชอมามาฮิตคองบ้างที่ใด แต่พอจะกู้มา ชื่อจากเมืองชุน เอ่อ ว่า ปีหายไว้เอามือปี สั่งได้ขายสั่งดี จุเฮือกระดัน ที่ดันน้อง อยู่บันดันอยู่ไก่อยู่กับ ไทยลานอ๋อกับเมืองแทงเมืองไรแล้วก็ นี่เรามาโฮมกันดีเลยอิน โอ้โหโซเซว่าโอ้โหโซเซ แต่ว่าบนได้ปันเป้าบ่มีสัตว์ภาวะติงกา แต่ว่าหัวจืดข้าสันบันแรงกัน มันนี้เรากำลังจะ ซุ่มหลานซุ่มน้องของเฮือนนี้ลูกหลานของเขามาเนี่ยมาจมมึง ก็จุกเฮออย่าง ลูกสู่ลานสู่
เออ
เออปีเมอร์เตี้ยปีเมอร์
หลานได้ย้อนเนอะ
แต่ละน้ำสังขได้ขายสังมี เจ้าเฮือนเจือนขึ้นขึ้นยังกองเหมือนสามขึ้นยังยามเหมือนที่มามาป้องหัวปีหนึ่งปีป้องนะเขา ขึ้นยังลงเช่นยังลงทัศน์จังเลยค่าสักเสียงตัดจังเท่าไรขายสังคือมี ว่าเธอเขาพี่คนน้อง อยู่เมืองไทยก็เมืองเวียด เร็วละค่าสันบันแรงแต่คนแต่เดียวเขาละเดี๋ยวยุดักก็เป็นยุเคอ
อืม
จุกคือกันผมกันเขาหันขันแดงเนอ
เออ
เป็นว่าล่างฮักล่างฮักล่างเชื่อนเขาเจอก็คาดสันมาแรงกันไปไม้ไม้
เออ
อืมเนอ
เออสาธุขอบขั้นเนอ เดินย้อนเนอเดินย้อนเนอ
Thôi, nhớ nó vào ô tô xe nhộng đó.
เนาะ
Mời ông.
แล้วป้อมกันจะเล้านึงเนาะจีของโจ้เขาก็ไปวัดกัน
เออเอาขั้นมันจื้นเนอ อยู่ดีกินหวานเนอ
Chứ đâu có đâyกินgiòn mất là bá mà lông cháy cháy nữa.
นั่นคือเป็นคำให้ พรนะครับของคุณลุงจวงซึ่งเป็นพี่ชายลุงดึกนะครับบ้านอยู่ติดกันนะบ้านของท่านนั้นติดผาขี้สูดเลยนะครับท่านพูดถึงวันนี้อาหารการกินนั้นไม่ได้มีอะไรมากสำหรับกับข้าวแต่ว่าความจริงใจนั้นมีมากเหลือเกินนะครับท่านบอกว่าคนไทยนั้นไม่ว่าอยู่ในประเทศไทยหรือประเทศเวียดนามอยู่ไกลกันก็เหมือนคนที่อยู่ใกล้กันนะครับถ้าเรามีความรักความสามัคคีต่อกันแล้วเราก็เหมือนลูกหลานที่อยู่ด้วยกันอันนี้เป็นคำพูดที่ดีมากๆนะครับหลังจากการพูด ให้ศีลให้พรจบนะครับก็เป็นเรื่องของการดื่มฉลองนะครับ ในวันเจียงหรือว่าวันปีใหม่ก็จะมีคำพูดห้าวหันบ่อยๆนะครับแล้วก็จุกเมืองนำเมยนะครับ
เรานี่เราดีเนาะ
เราก็ดีก้นก็ดีเนี่ย
แม่นละ คนกับผู้ดี
ก้นก็ผู้ดีเราก็ดีเนี่ย
คันเนอร์ลุงเนอร์ เอาหันเนอร์เอาเอาคันเนอร์
เอาก้นตัวดีหน่อยเอาเราเอาเราดีกันนี่
ดีดี
โอ้ย
ดีลายดีลาย
นี่สังนี่เหลาอ่ะ โอ้เหลาสุดสุดถอยมา
ตัวดีเอาดีเลย
ขั้นในหนองนะจุกเมืองนำเมยได้ไปว่าไทยลานอ่ะ เออไปไป
เรานำ โอปี
เอาข้าวchị
เออเขียนดอก
Bác lái bác có uống cơ mà nhỉ. Cái máy không không không
กินเหล้า ไม่กินไร
Ống vào cơ mà. Máy thì một máy nhưng mà nó ống riêng cơ mà. Không, của ai đấy xong là phải rút. Tí mà uống vào nước
Nếu mà em không biết nói gì ấy, anh không biết luôn.
ที่uống vào nước nói anh phải ว่าป้องกันละเว้าเว้านัวหัวม้วน
อืม
เออเว้านัวหัวม้วนมาจังเข้าเจอกัน
แม่นอ่ะ
เว้าไปเชียนอะไรหูกัน
แม่น เว้าลายกับไกด์กัน
เออเรา
Ô, ăn đi nhỉ? Uống cho mà lắp đi.กินthôi
ทำตู้เดียวเนอะ
กินไม้โม่จะกันนี่
อันนี้จ้ำอันนี้มาได้
ลานไปกินป้อมอยู่ตั้งหลังอ่ะเฮินไฟพุ่นจังเลจังง่างลายอ่ะ อันเอ่ออันย่ำย่ำย่ำหนังเอ่อหังนี่หนังควาย
หนังควายบอง
เออหนังควายบองที่กินลายเด้อเอ็นแข็งได้อีลุงเลย เออเส้นเอ็นเส้นเอ็นแข็งเอ็นขา โอ้
มันขันแดงอ่ะ
Phải ăn cháu hươn chuột.
เออเจียงดีปีใหม่ อ่า เออหาวขั้นเนอหาวแห้งเนอ เฮ็ดสั่งมันได้ใดใกล้มันได้ปินเนอ
Mơ nó mất lẩu.
<laughs>
Con phải đâu tốt lẩu.
เอา
Phải phải Thái Lan à ấy
เออเหลาเจียงเนอกินเหลาเจียง
bia nó.
ไหลเบี้ยทำไหลเบา
เนี่ย
อืม
ไหลเบา ทำไหลเบา
มีบ้าง
ทำไหลเบา
เรานี่มันเราจึ๊ก
น้องลูกขาวเบลอngắm chiên nhớ lẩu dâu tây mà cái có một hảo chiên.
หาวขั้นเนอ
สมวันสมวัน
Ờ ai hom ai
อย่างนั้น
หอมเออนะ อืม
เราร้อนเชตื้อนั่นหูเอ้ย
ไก่กินน่ะกินแล้วน่ะเซอร์กินไล่มาก็เงิมđá
หูเอ้ย
hay
เออ
หลายแล้วมัน
ก็เงินแล้วก็กำแบบใบขับไต้เนี่ย
เสียจังเลยเจ๊
มีใบขับไต้มาเด้
วันเจียงปีใหม่ที่ muong sang วันแรกที่ผมมาถึงนะครับ ก็ได้รับการต้อนรับจากผู้ไทยบ้านขี้สูดก็คือบ้านลุงดึกและป้าดัวนะครับ แล้วก็ลุงจวงนะครับป้าฟุกแล้วก็น้าติ่งนะครับ ซึ่งหลาย ๆ ท่านที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับ พี่น้องไทยที่นั่นให้การต้อนรับอย่างดีนะครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับ ก็จะยังอยู่ในที่ muong sang นะครับ เป็นคลิปในช่วงเทศกาลเดือนเจียงนะครับ ลองมาดูความหลากหลายของวัฒนธรรมนะครับ ว่าเหมือนกันหรือแตกต่างกับพี่น้องในประเทศไทยยังไงนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนที่เข้ามาดู ถ้าชอบก็ติดตามแล้วก็กดแชร์กันให้มากๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ท้าเลย ท้าตำท้าเลยได้เจ็ดเอฟซี